โยนไว้ด้านบนแบบนี้เลยครับนี่มันก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมก็คลิกขวาไปเลยครับเห็นว่าคุณผู้ชมเราสามารถที่จะแลกของได้นะครับ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปเคลิบเกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มี Data Pack ใหม่ไหนที่จะมาเล่นกันนะครับผมอ่าซึ่ง Data Pack นี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถแลกของกับบล็อกได้นะครับผมอ่าแต่อย่างแรกเลยฮะเราต้อง craft item พิเศษอันนึงก่อนนะครับผมอ่ะขอเช็คแป๊บนึงว่ามีหรือเปล่าอ่ามันไม่ขึ้นนะครับไม่เป็นไรก็คืออย่างแรกเนี่ยเราจะต้องหา emerald ก่อนเลยฮะสวัสดีครับลุงแลกอะไรอ่ะ potato นะครับผมอันนี้อันนี้เป็นข้าวนะครับเออว่ะมันจะมีฟางข้าวอยู่ตรงนี้นะครับขอหน่อยละกันเอาล่ะเรียบร้อยนะครับจากวันนี้เนี่ยได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมไหนดูซิได้มาเท่าไหร่นะครับโอ้โหสี่ชุดเลยเหรอสุดยอดจริงฮะเอาล่ะลุงถึงเวลาแลกแล้วครับผมขอ emerald หน่อยนะฮะจัดมาขอเยอะๆฮะขอเยอะๆและเราก็ได้มาสิบสามอันเลยนะครับผมอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นบล็อกดินนั่นเองฮะเอาล่ะก็คือเอามา craft ตรงนี้เลยครับผม emerald หนึ่งอันแล้วก็บล็อกดินหนึ่งอันนะครับนี่ก็จะเป็นแบบว่า click to craft นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นไอเทมที่แบบว่าเอาไว้ทำให้เราเนี่ยสามารถแลกของกับบล็อกได้นั่นเองนะครับผมสำหรับอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นบล็อกหญ้าเลยนั่นเองฮะมาเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนเนี่ยผมแล้วก็โยนไว้ด้านบนแบบนี้เลยครับนี่มันก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมก็คลิกขวาไปเลยครับเห็นว่าคุณผู้ชมเราสามารถที่จะแลกของได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นไอเทมธรรมดานะครับแต่ว่าข้างล่างนี้เนี่ยก็จะเป็นไอเทมพิเศษใน Data Pack นี้นั่นเองครับผมหยิบมาเลยครับหนึ่งอันนะครับผมอ่ะก็จะเป็นเหมือนแบบคาถาใช่ไหมคาถาดินนะครับเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมพอถือแล้วแบบมีพลังด้วยเหรอโอ้โหเดี๋ยวนะวิ่งเร็วนะครับเหมือนจะมี strength ด้วยธรรมดาที่ไหนอ่ะอ่าขอลองต่อยอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนอย่างเช่นหมูตรงนั้นนะครับไหนดูซิจะต่อยแรงแค่ไหนผมต่อยไปเจ้านี้สองทีโอ้โหสองทีตายเลยนะครับคือบอกว่าได้พลังพิเศษมานะครับแล้วก็มีพลังอะไรอีกปะเหมือนจะต้องคลิกขวานะครับผมคืออะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเราสามารถแบบว่าเสกบล็อกดินขึ้นมาได้ครับระหว่างอากาศเนี่ยทำให้เราเหมือนแบบบินได้เลยนี่หว่าโอ้โหโคตรโกงนะครับเจ้านี้บินไปดิครับผมแล้วก็โดดลงน้ำเอาละกันฟืบนี่แค่นี้เองฮะเฮ้ยแจ๋วนะคุณผู้ชมดูดิคือถ้าเราวิ่งไปเนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นเรียบๆแบบนี้นะครับซึ่งมันใช้ได้หลายแบบเหมือนกันนะสมมติเราจะปูพื้นเนี่ยเออก็แค่วิ่งแค่นี้เองก็บอกเห็นปะก็จะเป็นการปูพื้นมาแล้วครับแต่ว่าถ้าวิ่งกระโดดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าการ boost ตัวเราขึ้นมานั่นเองก็ผมก็เหมือนบินได้ใช่ไหมล่ะแต่เวลาลงเนี่ยก็ต้องหาทางลงทางอื่นเอานะครับลงมาตรงนี้แล้วกันโอเคเอาเป็นว่าจากวันนี้เนี่ยขอแลกของไปหน่อยแล้วกันครับรู้สึกว่า emerald เนี่ยต้องใช้เยอะนะครับผมขุดไว้เลยขุดไว้เลยไหนดูซิแลกอะไรได้บ้างครับจากวันนี้อันนี้ก็จะเป็นแครอทนะครับอ่ะแลกมาหน่อยแล้วกันได้ emerald มาสิบเจ็ดนะครับก็น่าจะพอได้อยู่แหละมาสำหรับอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าอ่าแร่เหล็กแล้วกันขอทำแบบว่าพวกอุปกรณ์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับผม pickaxe ไม้ของเรานะครับแล้วก็นี่ขุดหินที่นี่เลยนะครับผมง่ายสุดแล้วมันจะได้แบบว่าลงเหมืองง่ายๆนะมาห้าสามอุปกรณ์หลักของเรานะครับผมเออว่ะแล้วก็คำนี้เพิ่มหน่อยดีกว่าเนาะที่มันไว้แลกของอ่ะดินกับ emerald นะครับปุ๊บอ่าได้มาห้าแล้วครับผมต่อไปก็จะเป็นแร่เหล็กซึ่งต้องหาเหมืองแถวเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้อาจจะมีก็ได้ภูเขาเนี่ยมีแร่เหล็กให้เราหรือเปล่านะเหมือนจะไม่มีนะครับไม่เป็นไรหาเหมืองเอาแล้วกันนะครับเออว่ะนี่ไงผู้ชมเหมืองใหญ่เลยครับก็ต้องมีเหล็กอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนี่ไงจากวันนี้เจอแล้วครับขุดไว้เลยบล็อกหนึ่งครับผมจัดไปเอ้ยขุดแบบนี้ไม่ได้นี่หว่าลืมฮะลืมเฮ้ย monster เยอะจังวะเจ้านี้ขอ buff หน่อยครับอ้าว buff ไม่มา buff ไม่มาเหรอไม่เป็นไรสู้ได้อยู่ฮะแต่บางทีมันก็เยอะเกินไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแลกของตรงนี้เลยแล้วกันครับผมคืออย่างแรกเนี่ยขุดไปก่อนใช่ไหมเอาล่ะตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกเหล็กแล้วนะครับโยน item นี้ไปเลยครับผมโยนไปด้านบนแบบนี้ครับเออเนี่ยเอ้ยขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเกือบตายฮะอ๋อมาเดินขึ้นมาตรงนี้นี่หว่าแล้วก็ขอสับไปก่อนเลยครับเรียบร้อยครับผมไหนขอดูซิแลกอะไรได้ครับจัดไปอย่างแรกก็จะเป็นเหล็กนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ย Anvil Arrow เฮ้ยน่าสนใจนะขอมาสักอ่าชุดหนึ่งแล้วกันครับผมเอ้ยเยอะไปละเหลือแค่สี่เองอ่ะอ่าแล้วก็มา craft เป็นเหล็กหน่อยแล้วกันครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยเราต้องกลับขึ้นไปข้างบนก่อนคือไม่ใช่เลยเลยหาของกินฮะแล้วเราก็แลก emerald ไว้เหมือนเดิมเนี่ยครับผมอ่ะยี่สิบห้าแล้วสำหรับบล็อกอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็น redstone นั่นเองนะครับผมเออวันไหนๆแล้วเดี๋ยวหาเป็นใยแมงมุมด้วยเลยนะฮะเอาล่ะก็มาดิครับขอหน่อยได้ไหมจะทำธนูครับผมนี่ไงได้มาแล้วครับเลยแล้วกันมาธนูของเรานะครับซึ่งผมจะลองไอ้นี่ไปคุณผู้ชม Anvil Arrow ฮะมันจะโหดแค่ไหนครับผมลองกับอะไรดีอะ Creeper นี้แล้วกันนะครับเล็งครับผมแล้วก็ยิงไปเลยเจ้านี้นะครับผมคืออะไรอะเอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อเมื่อกี้มันใช้แบบลูกธนูปกตินี่หว่านี่อันใหม่นะครับโอ้โหคุณผู้ชมมันจะเป็น anvil มันทับเหรอแล้วก็ตายเลยฮะเอ้ยธรรมดาที่ไหนล่ะฮะไหนอะซอมบี้ขอลองสักทีหนึ่งได้ไหมเอ้าตายเลยด้วยนะแรงเกินไปหรือเปล่าฮะ skeleton ครับผมยิงเข้าไปแบบนี้นะครับนี่ไงมาทับครับผมแต่ว่าไม่ตายนะอีกสักนัดแล้วกันนี่ตายเลยฮะก็คือโหดจริงแหละแล้วก็ทีนี้เนี่ยอ่าขอนี่หน่อย pickaxe เหล็กฮะจะได้ไปขุด redstone ได้นั่นเองเฮ้ยมีปัญหาอะไรวะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าฮะนี่ทับไปครับผมตายยังไง redstone ของเรานะครับขอหน่อยเพื่อนพอทำหนึ่งบล็อกหรือเปล่าวะเนี่ยอ่ะสิบอันนะครับได้แล้วขอหน่อยละกันครับเป็นบล็อกไปเลยครับวางไว้อ่าตรงนี้แล้วกันเนาะทีนี้เนี่ยก็โยนอันนี้ไปเลยฮะ let's go ไหนดูซิแลกอะไรได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะมีปืนเหรอผู้ชมเป็นปืนบอกว่า mining ray gun นะครับไหนดูซิทำอะไรได้ครับผมคลิกขวาไปเจ้าวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะเป็นปืนเอาไว้ขุดเหรอเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะผู้ชมดูดิยิงปืนมันก็จะขุดไปเรื่อยๆเลยนะฮะแล้วมันยิงรัวๆได้หรือเปล่าวะฟืบจัดไปโอ้โหใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ก็คือแบบแทนที่ขุดไปเลยฮะนี่เห็นปะขุดได้นะครับผมมันก็จัดว่าแจ่มอยู่นะคุณผู้ชมยิงระยะไกลได้อ่ะอ่ะเนี่ยแบบเนี้ยครับผมเออว่ะแล้วถ้าเป็น monster โดนเข้าไปล่ะอ๋อไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เป็นธนูแล้วกันอันนี้เนี่ยยิงเข้าไปครับผมทับหรือเปล่าอ่าทับตายนะครับถ้าเจอแร่เพชรจะขุดได้หรือเปล่านี่ไงคุณผู้ชมขอลองหน่อยครับยิงเข้าไปเออว่ะขุดได้นะฮะขุดได้จัดไปเลยครับ skeleton เนาะยิงเข้าไปโดนทับครับผมอ้าว anvil ไม่เห็นมาเลยอ๋อนี่ไงบางทีมันอาจจะติดนะครับเอ้ยโดนเข้าไปเพื่อนเฮ้ยเฉอเก็บเพชรครับเก็บเพชรได้มาแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวหาเป็น anvil ดีกว่าอันนี้ gravel นะครับยิงไปสักหน่อยแล้วกันอยากได้ flint น่ะขอหน่อยได้ไหมยิงเข้าไปครับผมชืบนี่ไงได้มาแล้ว easy จัดเลยเอาล่ะเจอ obsidian แล้วนะครับขอลองขุดหน่อยแล้วกันขุดได้หรือเปล่าวะเอาเป็นตรงนี้นะฮะยิงเข้าไปเลยเฮ้ยขุดได้คุณผู้ชมโอ้โหชิวจัดเลยฮะเจ้าวันนี้ขอหน่อยละกันเอาล่ะเราจะไป Nether กันคุณผู้ชมซึ่งมีเผื่อไว้สักประมาณยี่สิบบล็อกน่าจะดีกว่านะเอาล่ะประมาณนี้นะครับยี่สิบกว่าแล้วเราเนี่ยทำชุดเกราะไว้หน่อยนะยิง iron golem ซะหน่อยฮะเจ้าวันนี้ทับไปครับผมขอหน่อยได้ไหมเจ้าเหล็กมาครับชุดเกราะอะตายซะเฮ้ยมันโคตรถึกเลยคุณผู้ชมไม่ยอมตายสักทีครับเออกว่าจะตายได้นะสำหรับชุดเกราะเนี่ยเอาเป็นแบบว่าตรงตัวก็พอนะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยฮะแค่นี้ก็ถึกขึ้นแล้วแหละอาหารก็พอเออว่ะคุณผู้ชมผมลืมอย่างหนึ่งฮะคือบล็อก diamond เนี่ยเออนี่ไงเจอแล้วมันสามารถแลกได้ด้วยนะครับผมโยนไว้ด้านบนนี้ครับเจ้านี้อ่าไหนดูซิคืออะไรครับผม diamond blaster อย่างนั้นเหรอเฮ้ยน่าสนใจว่ะหยิบมาเลยครับแล้วก็ดูจากรูปทรงเนี่ยเหมือนเป็นปืนใหญ่เลยครับเอ้ยเดี๋ยวนะแขนเรากลายเป็นแบบนี้เลยเหรอเท่ดีนะครับคลิกขวาไปดีครับเจ้านี้เอ้าระเบิดไปไม่เห็นมีอะไรเลย What the fuck หรือมันไม่มีผลกับพวกนี้วะ งั้นก็มาลองยิงที่นี่แล้วกันนะครับ ยิงไปครับผม เอ้า ไม่เป็นไรอีกแล้ว แต่ที่อ่านดูเนี่ย ถ้าเรายิงไปอ่ะ มันจะระเบิดเป็น diamond block คุณผู้ชม แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันไม่ได้ผลครับ อะไรวะเนี่ย อดเลย เปลี่ยนไม่ได้จริงหรอ เอ้ยนี่คุณผู้ชมได้แล้ว โอ้โห ระเบิดไปแบบนี้เลยนะครับซึ่งนี่ไงกลายเป็นบล็อก diamond แล้วทำไมตอนแรกไม่ได้วะไม่รู้เหมือนกันครับแต่ได้ผลก็ดีแล้วแหละขุดไปเลยรวยเพชรแล้วครับผมครับเลยได้ปะชุดเกราะเพชรเนี่ยจัดไปฮะรวยจัดครับผมรวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วและเราก็ได้มาแล้วนะครับ full diamond เนี่ยแล้วก็ก่อนจะไป Nether เนี่ยขอลองแลกกับ bedrock ก่อนนะครับผมอ่ะขุดลงมาแบบนี้เลยครับฟืบลงไปแล้วก็โยน item นี้ไปเลยครับเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะไหนดูซิได้หรือเปล่าเนี่ยได้แล้วเปิดไปเลยครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าแลก bedrock ปกตินะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ย bedrock แอปเปิลอย่างนั้นเหรอน่าสนใจนะครับอ่าหยิบมาสักหน่อยแล้วกันเนาะสักสองอันครับผมเอาล่ะแล้วก็ลองกินกันหน่อยเป็นยังไงครับเจ้านี้ฟืบกินไปเฮ้ยเดี๋ยวเป็นครีเอทีฟเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิบินได้นะครับเฮ้ยกลายเป็นครีเอทีฟไปแล้วว่ะของจริงจะจัดนะครับดูดิบินได้เลยชิวฮะชิวอ้าวอ๋อมันอยู่ได้สิบวิใช่ปะตามที่มันบอกนะครับก็ถ้าเป็นผมนะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเอา emerald มาแล้วกันครับผมเอาเป็นอ่ะบล็อก emerald ฮะเจ้าวันนี้อยู่ไหนวะ emerald โยนออกมาแบบนี้เลยอ่ะอันนี้คือแบบชิวแล้วแหละแลกอะไรก็ได้ฮะซึ่งที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนี่ยครับผมเอาล่ะ emerald ใช่ไหมแลกมาฮะ เยอะโคตรเยอะโคตรแล้วก็จะเป็นบล็อกดินซะหน่อยละกันนะครับเนี่ยเอามา craft เป็นอันนี้นั่นเองครับผมเอาไว้แลกของไงสิบอันใช่ไหมประตู Nether นะครับอย่างต่อไปที่จะลองเนี่ยก็จะเป็น netherrack นั่นเองบล็อกแบบว่าง่ายๆเลยฮะ flint แล้วก็เหล็กเนี่ยผมไฟแช็กของเราจุดไปเลย let's go มาไปเลยกันดีกว่านะครับเอาล่ะเข้ามาแล้วเนี่ยครับผม netherrack อยู่ตรงนี้โยนไปเลยครับผมนี่ easy ฮะไหนดูซิแลกอะไรได้ครับผม Nether launcher อย่างนั้นเหรอกดมาดิครับก็คืออะไรเนี่ยมันจะยิงเพื่อแบบเปลี่ยนเป็น Nether block เหรอไหนดูซิอ่ายิงเข้าไปนะครับระเบิดไปเอ้ยหรือที่นี่มันไม่มีผลว่าอ๋อนี่ไงมีเปลี่ยนบล็อกอยู่นะครับเป็นแบบ magma block อะไรเงี้ยอ่าแล้วอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวหาเป็นอ่า bone block นะครับหรือแบบบล็อกกระดูกนั่นเองพูดถึงก็เจอเลยนะครับมันจะแลกได้อะไรครับผมอ่าต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็โยนเข้าไปเลยไหนดูซิแลกอะไรอ่ะอันนี้จะเป็นอ่า bone blade นะครับดาบกระดูกเหรอน่าสนใจว่ะหยิบมาก่อนเลยมีตัวอะไรให้ test ไหมเนี่ยแถวนี้เนี่ยเนี่ย skeleton นะครับอย่างแรกเลยขอยิงอันนี้ก่อนเจ็บหรือเปล่าวะเฮ้ยยิงเข้าไปมันก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะเนี่ยระเบิดไปดิครับมีลาวาด้วยนะครับผมนี่ตายเลยแล้วอย่างต่อไปก็จะลองดาบนั่นเองนะครับดาบกระดูกครับผมตบไปเดจ้าวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวตบปุ๊บแบบกลายเป็นโครงกระดูกเลยเหรอเฮ้ยโหดจะจัดนะครับคลิกขวาเป็นการยิง arrow ครับผมหรือว่าลูกธนูนั่นเองทำประโยชน์ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะแล้วถ้าเป็นไอ้เจ้านี่ล่ะโดนเข้าไปนะครับเออว่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นกระดูกเลยตัวนี้ก็ไม่โกรธด้วยนะครับแสดงว่าแบบถือว่าตายภายในฮิตเดียวเลยอ่ะมันถึงไม่โกรธอ่ะเจ้าวันนี้ขอลองใหม่นะครับมาเดมาเดต่อให้ข้ามาเลยครับเอ้าตกไปเฉยอะไรวะแค่จะลองตบเองครับนี่ไงเจ้าวันนี้ตบไปนะผมอ๋อคือถ้าเป็นแบบว่าม็อบปกติเนี่ยมันจะเป็นโครงกระดูกนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยไม่เป็นไรว่ะ pig zombie ใช่ไหมตบไปครับกลายเป็นโครงกระดูกครับผมสามารถทุบได้ปะอ่าทุบได้นะครับซึ่งได้มาเป็นอะไรเนี่ยก็คือได้กระดูกมาเหรอแล้วถ้าเป็นที่ Nether เนี่ยเราสามารถระเบิดได้หรือเปล่านะครับไหนดูซิเปลี่ยนเป็นหนาบล็อกเพชรเนี่ยผมไม่ได้ว่ะเฮ้ยอะไรหาเรื่องอะไรครับเอ้ยอันนี้ไม่ได้นี่หว่าไปได้ไปได้ยิงอันนี้แล้วกันโอเคระเบิดไปเฮ้ยเรามาใช้อันนี้แล้วกันครับเอ้าตายก่อน what the fuck ขอลองกับ Enderman หน่อยแล้วกันนะครับตบไปดีครับผมเอ้ยมันไม่ตายว่ะไม่ได้หรอไม่เฉอไม่ได้หรอคุณผู้ชมมันไม่ยอมเป็นกะโหลกให้เราอ่ะแต่วันนี้ก็ยิงไปดีครับเอ้ยยิงก็ไม่ได้แต่ว่าแน่จริงก็มาดีครับผมนี่ระเบิดไปได้ Ender Pearl มาเลยฮะแสดงว่าดาบนี้เนี่ยมันจะใช้ได้แค่แบบตัวที่มันไม่เก่งมากนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอกลับโลกก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างต่อไปเนี่ยเราจะไปลองแลกกับ ที เอ็น ที นั่นเองครับผมไหนดูซิ ที เอ็น ที เนี่ยมันจะโหดหรือเปล่ากลับมาแล้วนะครับ gunpowder มีสองว่ะน่าจะยัง craft ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไปล่า creeper ดีกว่าเออว่าไหนๆตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในที่โล่งแล้วใช่ไหมขอลองระเบิดดูหน่อยแล้วกันนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบสุ่มป่ะคุณผู้ชมตรงนี้จะมีเป็นลาวา มีเป็น magma block นะครับผมก็คือพอระเบิดไปเนี่ยมันจะเป็นบล็อกใน Nether นะครับว่าไงเพื่อนโดนระเบิดซะหน่อยไหมระเบิดไปดิครับตบครับผมนี่อันนี้ก็กลายเป็นกระโหลกนะครับแสดงว่าอ่อนแอครับผมว่าไงไอ้สามตัวนี้ตบซะหน่อยแล้วกันนะครับนี่ตบเรียงตัวครับผมกลายเป็นกระดูกให้หมดนะฮะโหดจริงยิงไปเด้ เรียบร้อยได้มาแล้วเอาล่ะน่าจะครบแล้วครับแล้วเราก็ต้องการทรายนั่นเองนะครับ ที เอ็น ที เหรอฮะครับยังไงวะกดป้ายอ่านนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมกดไปเลยครับแล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วกันไอเทมที่ไว้แลกนะครับผมโยนขึ้นไปข้างบนนี่มีออร่านะครับไหนดูซิแลกอะไรได้ครับผมเฮ้ย black hole อย่างนั้นเหรอน่าสนใจนะเป็นหลุมดำเหรอฮะเอามาสักแปดแล้วกันกับไฟแช็กครับผมไหนดูซิหลุมดำเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมีลุงอยู่ใช่ไหมขอลอง test ตรงนี้เลยแล้วกันวางไปตรงนี้ดิครับเฮ้ยเดี๋ยววางปุ๊บมันจุดปั๊บเลยเหรอแล้วก็ระเบิดไปนะครับเฮ้ยคุณผู้ชมมาดูดเราเข้าไปอ่ะเจ้านี้โอ้โหตายเลยนะครับเฮ้ยเกินไปหลุมดำมันโหดขนาดนั้นเลยเหรออ่าวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะผมนี่มันก็จะเตรียมระเบิดแล้วนะครับซึ่งดูดเราหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แบบก็อยู่ห่างแล้วนะแล้วยังโดนดูดเข้าไปเลยอ่ะไม่นะโอ้โหตายอีกรอบหนึ่งครับผมจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ว่ะเกิดมาปุ๊บแบบโดนดึงเลยอ่ะเฮ้ยหนีหนีหนีโอเคก็คือเสร็จแล้วเนี่ยมันจะระเบิดนะครับโหดว่ะหลุมดำนี้เนี่ยไหนๆก็เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับมาขอลองหน่อยแล้วกันเอาเป็นแบบว่าฮัสเยอะๆนะครับผมไหนดูซิจะตายหรือเปล่าเสกไว้ประมาณนี้เลยครับฟืบอ่าเยอะๆเลยใช่ไหมแล้วเราก็จะวาง black hole ไปครับผมไหนดูซิมันจะเป็นยังไงฮะระเบิดไปดิครับโอ้โหคุณผู้ชมดูดิมันดูดทุกตัวเข้ามาเลยอ่ะแล้วก็ตายนะครับโหโหดมากๆเลยนะเอาใหม่อ่าเดี๋ยววางเพิ่มเนี่ยเห็นปะมันจะโดนดูดเข้าไปหมดเลยอ่ะเสร็จแล้วก็บึ้มแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหโหดจริงไรจริงฮะแล้วถ้าเป็นบอสล่ะจะโดนดูดเข้าไปหรือเปล่าเนี่ยครับผมอ่าสมมติเราเสก Wither ตรงนี้อ่านี่คือระดับบอสเลยนะครับแล้วก็วางอันนี้ไปครับผมไหนดูซิมันจะเป็นยังไงระเบิดไปดิครับเออว่ะ Wither ก็ติดอยู่ข้างในเลยอะแต่ว่าเหมือนจะเลือดไม่ลดหรือเปล่าแล้วถ้าเป็นตอนระเบิดล่ะอ่ะ damage ก็แบบประมาณนึงเลยฮะลองวางหลายอันดูซิหลาย black hole เนี่ยครับผมจะรอดไหมนะระเบิดไปดิครับเจ้านี้โอ้โหผมว่าน่าจะนัวอยู่อ่ะดูดิกลายเป็นกลุ่มก้อนพลังงานเลยนะฮะผมว่าตายแน่เลยรอบเนี้ยใช่ไหม Wither เองไม่น่ารอดหรอกระเบิดไปดิครับโอ้โหคุณผู้ชมดูดิจนตายเลยฮะโหดมากโหดมากอ่ะไหนๆแล้วเนี่ยแถมบอสตัวสุดท้ายเลยลงมาแล้ววางไว้ประมาณนี้แล้วกันครับเอาล่ะหลุมดำมหาศาลเลยนะผมเยอะจัดเจ้าวันนี้โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมโดนดูดไปเลยอ่ะเฮ้ยแต่มันเหนียวมาได้ฮะเฮ้ยเกินไปว่ะหลบได้อย่างนั้นเหรอแล้วถ้าเป็นตอนระเบิดล่ะโดนหรือเปล่าวะเนี่ยเอาล่ะระเบิดไปนะครับแต่ว่าดูเหมือนจะไม่เป็นไรนะครับผมเฮ้ยสุดจัดเลยตัวนี้ก็คือมันรอดนั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็กลับกันเลยดีกว่าเอาล่ะสำหรับไอเทมก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มีอยู่ทั้งหมดแปดอย่างครับผมถ้าที่ผมลองแลกมาเนี่ยแต่ละอันก็จะแบบมีพลังที่แตกต่างกันไปนะฮะก็ถ้าใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นนะฮะลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยครับผมสามารถโหลดไปเล่นได้เลยสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ